สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง เมาแล้วขับขับรถไปชนรถหรู อี พี สอง กัน เย่เย่ไปดูกันเลย ไปไปรอกันตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวฉันมาฉันไปตามยายพรก่อนโทรแล้วไม่รับเนี่ย ต้องมารับผิดชอบนะเนี่ย รถเขาเนี่ยโอ้โหราคาไม่ต้องเท่าไหร่ โอ้ยยายพรเอ้ย ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยคงจะอยู่บ้านนั่นแหละ เห็นเมื่อกี้บอกฝากซื้อของอะไรอะไรกันก็ไม่รู้ เออคงจะอยู่บ้านฝากซื้อของเข้าบ้านธรรมดาแล้วมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งก่อนวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย เดี๋ยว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  ไปตามยายพรสิเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้ละ มานู่นแล้วนั่นไงทำกับข้าวอยู่แน่เลย บ้านล็อกไหมเนี่ยไม่ได้ล็อกพอดียายพรยายพร เอ้า น้องแตงกวามาทำอะไรอ่ะ นี่ไม่ต้องมาเรียกฉันอย่างนี้เลยนี่ทำไมปล่อยให้ลูกตัวเองทำอย่างนี้ได้อ่ะฮะฮะลูกฉัน ออกกี้อะนะเออ มันทำอะไร ก็เมาแล้วไปขับรถไปชนรถแลมโบกินี่ใครเขาก็ไม่รู้นั่นน่ะ โอ้โหควันขึ้นเป็นรถไก่ย่างเลยน่ะแล้วล้อหลุดด้วยนะไปชนจักรยานเด็กอีกฮะ เอาดีๆเออมันจะเมาได้ยังไงฉันไม่เคยให้มันกินเหล้า อ้าวก็นางบอกว่านางแอบกินน่ะฉันถามอยู่เมื่อกี้คุยกันตั้งนาน เอ้าแล้วทำไงอ่ะก็ไปกับฉันน่ะสิจะทำยังไงได้ล่ะเจ้าของเนี่ยเขาจะเอาเรื่องด้วยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันฟังผิดฟังผิดหรือเปล่ารถอะไรนะ แลมโบกินี่ไงฮะคันละเท่าไหร่นั่นน่ะ ก็เห็นเขาพูดอยู่ว่าเกือบสามสิบล้านน่ะจะบอกให้รับผิดชอบด้วยตอนนี้เลยให้ไปคุยกันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยตายตายฉันจะเป็นลมก่อนเป็นลมอ่ะไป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 จัดการก่อนลูกตัวเองอ่ะ โอ้ย สร้างเรื่องอะไรให้ฉันอีกเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเป็นลม อย่าเพิ่งเป็นลมนะมาก่อนมาเจ้าของเขารอเคลียร์กันอยู่ตรงไฟแดงนั่นน่ะโอ้ย ไปเร็วๆเลยไปเลย นี่จะบ้าตายลูกฉันโอ้ยอุตส่าห์ ส่งเรียนที่ดีๆหาเรื่องให้ฉันนี่ไม่เว้นแต่ละวันเลย โอ้โหนั่นนะนะเออ ฉันฝากให้มันมาซื้อของแค่นี้นี่ชนไปสองคันเลยเหรอคันเดียวอีกคันนึงจักรยานของเด็กแต่เด็กก็ไม่เป็นอะไรนะแค่จักรยานยางรั่วแค่นั้นแหละสงสัยจะชนไม่แรงมากอะแต่คันเนี้ยดูสภาพเอาแล้วกัน ออกกี้ทำอะไรอะฮะ นี่ทำไมไปชนรถคนอื่นเขาแบบนี้ แม่เออผมโอ้โหจะอ้วกสั่งเมาเลย อย่าอย่าเพิ่งมาอ้วกตอนนี้เลย นี่ นี่ค่ะเอ่อแม่ของเด็กคนนี้อ่ะ นี่ลูกคุณน่ะมาชนรถฉัน รถฉันเนี่ยคันละเกือบสามสิบล้านเลยนะ และถ้าซ่อมเนี่ยสงสัยจะต้องซ่อมทั้งคันเนอะ ดูจากสภาพเนี่ย ซื้อคันใหม่ให้ฉันเลยไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นได้ไงอ่ะ ฉันรอนานแล้วกว่าจะมาเนี่ย โอ้ย ลูกคนนี้นี่ เอองั้นเราไปคุยกันที่โรงพักดีๆดีกว่าไหม แล้วรถฉันล่ะ เอิม คุณมีประกันไหมรถน่ะ มีค่ะ เอาไงดีกว่า เอิมไหนๆตอนนี้ก็อยู่กับตำรวจแล้วเดี๋ยวไปคุยกันก่อนที่โรงพักนะ เดี๋ยวรถเนี่ยเดี๋ยวฉันโทรเรียกช่างมาให้นะ โอเคนะ งั้นก็ได้ค่ะ แต่ฉันต้องการค่าเสียหายตอนนี้เลย ฉันเนี่ยจองทริปไปเที่ยวทะเลห้องละตั้งห้าพัน แล้วสรุปก็ไม่ได้ไปเพราะคุณเนี่ยนะ หน้าโมโหเนี่ยได้ฉันนั่งอยู่ในรถแล้วตายขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆไปไปไป ไปคุยกันดีๆดีกว่าที่โรงพักอ๋อรถอ้าวเดี๋ยวรถรถเราไปไหนนั่นน่ะ ไม่รู้อ่ะอ้าวงั้นเราก็ไปเองเลยโรงพักอยู่แค่นี้ ไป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 กันเองเลยไป ก็ได้ งั้นก็ได้ไป เอารออะไรล่ะ ไปสิ ไปเร็ว ไปกันให้หมดนี่แหละ ไป ไปสิเจ๊ไปกับเขาสิ แกด้วย แกก็มากับฉัน แกก็เห็นไม่ใช่เหรอตอนที่เขามาชนรถเราควันขึ้นเลยนี่เห็นไหม อ่าอ่าไปไปไป คุณต้องรับผิดชอบนะ ค่ะค่ะค่ะฉันจะรับผิดชอบค่ะ โอ้ยตายชนรถคันละสามสิบล้าน โอ้ยค่าข้าวที่ชีวิตฉันยังไม่เท่านี้เลยอะ ไปไปเร็ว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 อ่ะรออะไรเล่าคุณก็มาสิคะเนี่ย โอ้ยโรงพักแน่นเลยวันนี้ ไปไปไปพากันมาเลยตอนนี้เลย มีเรื่องต้องเคลียร์กันอีกยาว อ่ะมาแล้วมาแล้ว ดีวันนี้ไม่ค่อยมีรถ ไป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  มานี่แหละอืม อืมมากันเต็มเลยโอ้โหแม่ยังไม่วางกระทะอีกเหรอวางนี่ไงเชี่ยวมาตีหัวแกเนี่ยแหละ อืมทำไมกล้าทำเรื่องอย่างนี้ให้ฉันปวดหัวเนี่ยฮะรู้ไหมเนี่ยฉันส่งแกเรียนนะค่าเทอมยังไม่เท่านี้เลยฉันต้องมาจ่ายอะไรให้แกอีกก็ไม่รู้ นั่งลงนั่งลง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมอลลี่หนูจะไปนั่งทำไมแล้วลูกหนูมานั่งนี่สิ โทษทีค่ะลืม ไปเลย ให้นั่งเคลียร์กัน อืม สรุปคุณจะเอายังไงคุณจะจ่ายไหมค่าเสียหายอะฮะ จ่ายจะจ่ายครับจ่ายจ่ายจ่าย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ้าวแล้วคุณมานั่งทำไมอะผมจะนั่ง อ๋อโทษทีครับ มัน <laughs> ลืมอะ พวกเธอสองคนก็รออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันนั่งเคลียร์ก่อน โทรเรียกช่างมาให้ซ่อมรถหรือยังเนี่ยคุณตำรวจโทรแล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็มานู่นช่างร้านอยู่แค่นี้เอง อืม เดี๋ยว ให้มาซ่อมรถ <laughs> โทษทีค่ะหมายถึงว่าเอารถไปซ่อมนะคะ อ๋อก็โทรแล้วล่ะค่ะ สรุปคุณจะเอายังไง คุณจะจ่ายใช่ไหม งั้นดูแล้วค่าซ่อมเนี่ยนะ มันน่าจะซื้อคันใหม่เลยเนอะดูจากสภาพไม่รู้ค่าซ่อมน่าจะแพงกว่าค่ารถนะคะ เออเท่าไหร่ว่ามาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจัดการให้ ค่าซ่อมล้อก็ พังยางก็แตก แล้วก็อีกอย่างนะ ข้างหลังนี่บุบจนควันขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะ อืม เอ่อราคาค่าซ่อมเนี่ยนะฉันก็คิดว่าน่าจะประมาณ สัก สิบล้านอะไหวไหมสิบล้าน อ้าวก็มันพังซะขนาดนั้นฉันยังไม่ได้เช็คเลยนะว่ามันพังตรงไหนเพิ่มอีกไหมอะ ฉันเรียกแค่สิบล้านก็พอถือว่าฉันใจบุญมากพอแล้ว สิบล้าน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันจะเป็นลม ใจเย็นๆใจเย็นๆอืมฉันเอาแค่สิบล้านค่าซ่อมเท่าไหร่ฉันไม่รู้แต่ฉันเอาแค่สิบล้านรวมค่าเสียเวลาที่ฉันจะไปเที่ยวรวมค่านู่นค่านี่เยอะแยะฉันคิดสิบล้านก็พอ ถ้าไม่จ่ายฉันก็จะแจ้งความจบแค่นั้น โอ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 เคค่ะฉันฉันจ่ายค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันมาอย่าบิดนะไม่บิดค่ะจะจะจะไปคุยโทรศัพท์ เออ โอ้ย เดี๋ยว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  เกือบช็อกตาย จะบ้า แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยสิบล้านฉันจะหาเงินมาจากไหนวะเนี่ยค่าผ่อนบ้านนี่บ้านละสองล้านยังผ่อนไม่หมดเลยเอานี่ไม่ฉันอีกสิบล้านแล้วเนี่ยลูกฉัน โอ้ยโทรไปยืมใครได้บ้างเนี่ยเวลานี้เออโทรไปหายายยายกุ้งดีกว่า เอารับพอดีเลยยายยายกุ้ง มีอะไรหรือเปล่า เอิมฉันฉันคือคือลูกชายฉันน่ะมันเมาแล้วมันขับรถน่ะแล้วมันไปชนรถคนอื่นนะเขาเรียกฉันตั้งสิบล้านน่ะฮะชนรถชนหนักไหมอะทำไมเรียกเยอะจัง หนักมากอีกอย่างนะชนแลมโบกินี่ราคาตั้งเกือบสามสิบล้านน่ะฮะ เออ เขาบอกว่ามันพังเท่าไหร่เขาไม่รู้แต่เขาคิดแค่สิบล้านเพราะเขาบอกเขาเขารวยเขาใจดีเหรอเออแกแกมีพอจะมีเงินให้ฉันยืมสักสิบล้านไหมอ่ะแกจะบ้าเหรอโอ้ยแค่บ้านเนี่ยฉันต้องเช่าเขาอยู่เลยแกจะมายืมเงินอะไรจากฉันสิบล้านสิบล้านฉันหาได้ทั้งชีวิตเนี่ยฉันก็ดีใจแล้ว เออ อุ้ยแกพอจะมีเพื่อนคนไหนที่ให้ฉันยืมเงินได้บ้างเนี่ยเขาจะเอาค่าเสียหายตอนนี้เลยอะตอนนี้เลยเหรอเออ โอ้ยลูกชายแกนี่มันจริงๆเลยเอองั้นเอาเป็นว่าแกลองโทรไปยืมยายส้มดูไหมยายส้มอะ อะไรยายส้มมันเพิ่งจะไอ้นี่ไปเองเนี่ยเออโดนยึดรถไปเมื่อวานนะเพราะว่ามันไม่ผ่อนต่อแล้วอะมันไม่มีเงินเอาเหรอเออแต่ฉันก็ไม่รู้แล้วล่ะฉันก็ คิดว่ารวยสุดนี่ก็คือยายส้มเนี่ยแหละ อุ้ย ตายตายจริงๆฉันตายทั้งเป็นแน่ๆเลยโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย กระทะในมือนี่สั่นหมดเลย ทำไมติดไว้อยู่ในสถานีตำรวจฉันจะฟาดฟาดฟาดให้ โอ้ย มาแล้วค่ะเออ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 คือคือคือสิบล้านอ่ะฉันฉันโอเคฉันฉันจ่ายได้แต่ว่า ฉัน ขอจ่ายทีละนิดได้ไหมคะแบบผ่อนเอานะคะคือตอนนี้ไม่มีเงินแล้วนะคะเนี่ยไม่มีเลยสักนิดอ่ะ คือบ้านฉันหลังละสองล้านฉันยังต้องผ่อนเลย อืมก็ได้ถือว่าฉันใจดีเธอจะผ่อนเมื่อไหร่ก็เรื่องของเธอแล้วกัน แต่เอาเป็นว่าต้องครบนะสิบล้าน ฉันให้เวลาไม่เอาอะแล้วแต่ จ่ายครบเมื่อไหร่ก็โอเคหายกันเมื่อนั้นโอเคนะ โอเคค่ะโอ้ยใจดีเหลือเกินเป็นคนรวยที่จิตใจบุญมากเลยนี่ออกกี้ไม่ต้องเรียนแล้วนะเดี๋ยวฉันจะไม่จ่ายค่าเทอมให้แกไม่ต้องเรียนแล้วไปหางานทำเดี๋ยวนี้เลยเอาเงินมาจ่ายให้เขาตั้งสิบล้านเนี่ย เมาแล้วสร้างเรื่องอายุเพิ่งสิบเจ็ดกินเหล้าได้ยังไงฮะมันผิดกฎหมายหลายเรื่องเลยนะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยว เออมีไงมีอะไรแตงกวา อืมนอกจากสิบล้านของเขาเนี่ยยังมีค่าปรับอีกนะก็คือเมาแล้วขับแล้วก็ที่กินเหล้าอายุสิบเจ็ดอันนี้อันนี้ จ่ายค่าปรับ โอ้ยฉัน โอ้ยหมดนี่เนี่ย สิบเอ็ดล้านแล้วมั้งเนี่ยไม่ถึงหรอกค่าปรับอะยังมากเลยนะก็สองหมื่นอืม สองหมื่นใช่อันนั้นแค่เมาแล้วขับแล้วก็ ที่อายุยังยังเป็นเยาวชนเลย กินเอ่อแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะเออก็มีค่าปรับอันนั้นอีกอะ โอ้ย เดี๋ยวโอเคโอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ค่าปรับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมาเคลียร์ให้นะคะสิบล้าน อืมได้ค่ะ ไปแล้วค่าบ้านฉันเอาบ้านขายตอนนี้ทันไหมเนี่ยขายบ้านขายรถนี่จะเหลืออะไรให้พวกเนี่ย โอ้ยตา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 ย กลับบ้านเดี๋ยวไปคุยกับแม่เลยนะ ได้แม่ หนูขอโทษ เอ้ยผมขอโทษ ไม่ต้องมาขอโทษเลย ฉันไม่ให้อภัยแกหรอก โมโหจริงๆ หาแต่เรื่องให้ฉันเนี่ย อ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะบ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบาย ไปแล้ว